สบายดีท่านผู้ชมอยู่กับพอสาวไทยคนไกลบ้านคือเก้า EP นี้ก็สาวไทยอยู่บ้านมังกุน ส้ม แต่สาวไทย ซื้อของอยู่ของกินมาทำส้มเต็มรถเลย มาเลี้ยงกระเจ้าหุ่นขี้ดินเฮาเฮือนน้องตุ้นน้ำส้ม มาเลี้ยงเขาน้องๆแล้วก็เขา น้องสุดใจเดียว เอิ้นน้องสุดใจมาหิ้วเอาเครื่องของเพื่อนๆน้ำส้มพอดีประมาณ 11 โมงกินข้าวเทงเลยท่านผู้ชม นี่ก็คือเครื่องของมากินทำส้ม เมนูกับ อาหารเวียดนาม ทุนข้างหลังกระเมนหมดท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ ส่วนน้องๆมาหิ้วลงไปนำท่านผู้ชม หิ้วไปผู้เดียวมันสิบ่หมด มีน้ำเป๊ปซี่น้ำก้อน เดี๋ยวสิไปนำน้องๆมาขนซอยสักก่อน เอาสบายดี FC ดู
สบายดีฟังสวัสดีเด้อ
เอาพุทธา
สบายดีสวัสด
ได้สวัสดี เอาน้องมาอยู่เครื่องก็ทำส้มได้มาอีกแล้วน้องเอกครับ แลนมาแล้ว เร็ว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 มาสบายดีป้าลุงเอาอาก่อน โอ้จกถงเซอร์มาอีได้ เอาเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร สบายดีแล้วไหม
สวัสดี
นกงามนกงาม
ยกงามๆเฮ็ดไหมดูลูก
ค่อยๆนบดู
เฮ็ดงามๆมึงดู
ได้
สบายดีแล้ววะ
สบายดี
เออเจ้า
ป้าลุงเอาอามานี่
ต้องเฮ็ดนกงามๆอย่าเผากินนะอย่างอันนี้นะโอ้
ในมะขาม
โดย
นกงามนกงาม
เอาเฮ็ดงามๆดู
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
<laughs>
สวัสดี
เป็นนี่แหละ ไปหนเครื่องอยู่ในรถมันนี่
โดย
เอาให้ อย่าให้ถือลายเลยนะแต่ละคน ไป
เดี๋ยวก่อน
ถือได้เอาไปเลยบ่พวกนี้
พอก่อน มันก็เรียกเก่า
ได้นับให้น้องถือเนาะถือผู้ละอันลูก
ผู้ละอันผู้ละอันเอาไป
เอาไปเว้นก้อนแล้วมาเอาไปเถอะเอาตุ้นเด้อ
ไป โดย
ค่อยๆย่างได้ ไปล่มเอาบ่ค่อยย่างไปแห้งแลน
โอ้ยต้องเข้าใจเข้าใจเอ้ย
บ่ค่อยย่าง
อันนั้นตกคืนได้
เดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนแผนใหม่อีกเนาะ
เมนูอาหารเวียดนาม
เน่พุทธาพุทธา ในแก้วนี่
โอ้ส่ง
ในแก้วนี่เลย
ก็
เป็นน้ำนั่นบ่น้ำเสื้อบ่
น้ำเสื้อมาแล้วก็นี้ อันนี้คู่กันกับตัวนี้สุดนึงนี่เลย เอาพักตก ล้มมาเลยตัวเป็นเต่านะเฮาปลาอีในเพราะว่าเฮาเป็นโม
หอยมีเป็นเตานะเบิ่งในป่าในเฮือนนะเบิ่งไงได้
บ่เด้สำไทยอันใส่กระโตกใส่เพิ่นเรียบร้อย
บ่ได้ยันขี้ไฟหั่นน่ะ คือเข้าในคักแท้
บ่บ่เป็น
อย่าบ่อย่าบ่บ่
แต่บ่เป็นหยังดอกก็อยู่เรือนนี่เนาะ
ลมแห้งแบบนี้
แต่ฉันเมื่อปกติแต่ไม่ได้หรอ
เอ้ยไอ้นั่น
เออตักหัวหลดก็ได้อะไรกินไหม
โอ้หลานเอาถ้วยมาพร้อมบ่จ้ะ อันนั้นเด้อันสาวๆเด้
สาวๆผึ่งไปมันละบ่
พิมพ์น้องพิมพ์ไปแล้วบ่
ก็พี่วัดดอกแม่น กับมอมชาติแม่น อันตั้งแล้วเจอที่ไหนหนึ่ง
เขาน้าบ่าวไปส่วนมาโลด
ตั้งเลยบ่นี่ตั้งกินเลยบ่นี่
ตั้งเลยเด้แบบบ่ายฮอดบ่ายโมงแล้วเนาะเขาอายผู้เฮ็ดเวียกหั่นเด้
ไปเอาเนี่ยกระตาอะ
เราไปเบิ่งตัวทางในก่อน
เนาะเดี๋ยวจะเบิ่ง
น้ำเสื้อมันทำไมซั่น
เราก็สิ หยุดเว้นก่อน เพราะว่าเราไปจัดการทางในก่อนเด้เขาอายอัน ป้าฝากกันเนาะสะอาดเลย นี่น้องตุ้นเก็บไว้นะ อันนี้ ปลาอันนี้ เดี๋ยวเราไปข้างในก็เพราะว่าตั้งดุดแล้วนะเอาป่าไปใส่ก่อน
เสื้อน้องตุ้นนี่แถมมากับรถบ่
แม่
โอ้งามได้เสื้อเนาะ
โดย
คนก็งามเสื้อก็งามเนาะ
โอ้ ผมมีเงินอยากให้เด้ขายอง
<laughs> FC ว่าน้องตุ้นยิ้มตลอดเนาะทั้งยิ้มทั้งหัว
โดยยิ้มแล้วคนมันดีใจแล้ว
<laughs>
เออ ทิ้งเอ้ย ทิ้ง ทิ้งทิ้งอันนั้นพิมพ์กับมอมชอนเถอะจุนายไปแล้ว
เว้าหยังอันนั้นนะเว้าสู่ FC ฟังเลย
เออว่าชวนน้องพิมพ์กับน้องซอนมากินน้ำ
เออ
แอน
<laughs>
ว่าบอกหลานเด้คันเราภาษาลาวเลยย่านหลานบ่ฮู้
เนาะ
แมน
เขาเว้าภาษา พื้นบ้านเนาะ
โดย เอาสุดใจ
ไอ้ละยังบอมตัวละบอกบอม
เนี่ยชมนะสุดใจ
เฮ้ย
มื้อนี้ก็ส้มไม่หลายเด้อมื้อนี้จะตีกันเด้อมื้อนี้เด้อ
เคยเห็นบอกกุ้งตัวบักใหญ่
อาสวมบ่หลายบ่ได้ซื้อพิเศษอาสวมนะ
บ่ซื้อบ่เพราะว่าเวียดเพิ่นเมื่อหมดแล้ว
เอา
บ่มี
สุด มันสุดประกอบมัน
อัน เวียดมาเด้
อะไร
โอ้ย
บ่มีอาหารเวียดนามมื้อนี้ เพราะว่าเวียดนามเพิ่นเมื่อหมดแล้วเฮาซื้อก็ซื้อนะคนเวียด
โอ้แม่เนาะ
แล้วก็ตลาดแรงจะมีอัน
เอ๊ะ
กุ้งค่ะนะ หม้อนี่ก็สู้ชีวิตเลย <laughs> เดี๋ยวมันฟดจังค่อยเอาป่าลงเฮือน
ทางในเด้อ
ทางในเริ่มฟดแล้วพอเฮาตั้งก่อนเมื่อกี้เอาเฮอ FC เพิ่นเบิ่งก่อนว่า อาหารเวียดนามมันเป็นจังได มันก็ คือปลาคอธรรมดานี่ล่ะปลาคอธรรมดานี่แหละ
มีกุ้งบ่มีกุ้งจักตัว
มีกุ้ง3โต๊ะเพิ่นแถมสุดนึงกะ300บ่พ่อจ้อย
แม่นละ
180,000
300
300นี่
สุดหนึ่ง300 บาท
แล้วก็เด้เพิ่นให้นี้ข้าวปุ้นแล้วก็ปลาแดก ปลาแดกนี่ ครึ่งอันนั้นปรุงมัน ทางในฟดและ เอิ้นเขาอายขึ้นมาตุ้นทางในฟด
เดี๋ยวจอนจ้าได้แปลสอน
เบิ่งสิเฮาไปเฮ็ดเขาอายก่อน เพราะว่าอายเฮ็ดเวียกเด้เฮาดำหลังก็ได้เฮาเอากระปุ้นนั่นเฮาไปในตุ้นไปเฮ็ดให้เขาอายก่อน
เขาก่อนไอ้ตัวหน่อย
ให้เขาน้องๆก่อน อันนี้เฮาใส่นี้ เอามาปิดให้มันฟด ผิงไฟบ่จ้อยเอ้ย
หนาว
หนาว
พอดีเนาะ ถ้าบ่มีลมหนาวๆนี่พอดีงามเลย
เฮากินกาส่งซุปก่อนแล้วเฮาก็เอาน้ำมาเติมใส่แบบนี้นะ เฮาสิเฮ็ดให้น้องๆแต่ละคนแต่ละคนเอาข้าวปุ้นใส่จานให้เขาน้องๆ น้องก็เคยอันนั้นนั่นบ่เนาะเฮาสิเด็กน้อยเนี่ยเฮาสิตักใส่ถ้วยให้
ตักถ้วยคือกระปุ้นหั่นละคือกระปุ้น
คือกระปุ้นนั่นล่ะ
ตักเป็นถ้วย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 แล้วก็
ยันน้องกินบ่เป็นอัน <laughs>
บ่แล้วกินคือกระปุ้นเฮากินคือน้ำยาเนาะ
ใส่นั้นรส เป็นฟด หมดแล้วก็ให้น้องๆมาเอาอีก หิวแล้วทางนอกเฮา มันก็สิฟดไว้ทานกากา กระปุ้นเวียดนามก็มีอันนี้กระปุ้นลาวเด้อท่านผู้ชมค่ะกระปุ้นเวียดนามนะมันจะเป็นมันนี่บ่ได้เฮ็ดแบบคือกระปุ้นลาว อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นจับข้างในนะ
หยิบออกมาแล้ว
เฮ็ดเป็นจับเลย นี่ มีหมักเล่น เต้าหู้ เครื่องเคียงนะ โอ้ยฟดแล้วเป็นตาแซ่บเนี่ย โอ้ไกลแล้ว โอ้เอาตัวนี้ลงก่อนเนาะเพราะว่าตัวนี้มันน่าสุกลืมสับไทยลืม กำลังอันเว้าขี้โม้หลายลืม นี่ เค็มนะ นี่สุดเด็ดมันตัวนี้แซ่บนะนี่นี่นี่
แจ่ว
แจ่วมันนี่แจ่วน้ำเนม น้ำเนมก็คือปลาร้าหั่นแหล้วเนาะป้าจ้อยแม่นบ่ ปลาร้าเวียดนาม เอา นางหล่อนางเอกเฮาเนาะ อาหารเวียดนามเนาะ
โดย
หมู่ไปใช้มื้อละหมู่อันผู้ว่านนี่คือไม่เห็น
คนไปเก็บมะหามเก็บมะหามค่ะ
ลมลมลม นี่ฟดอีบันนี้ก็สิตักใส่ถ้วยให้น้องๆเลยบัดนี้นะ เอิ้นเอิ้น เอิ้นเขาอายก็ แน่พอดีพอมากินข้าวนำกันเลยบัดนี้ อันนี้ไผสิเอาก้อนนี้ลูก นี่
เออไอ้รถนี่คือกันที่เนี่ย
คือกันหมดลูก
คือกันทั้งหมด
เอาลูกนะกินแล้ว
เราเพิ่มเลย
ขอบใจเด้อลูก เออหอนเด้อลูกเด้อ
ได้ดูเยอะ
คู่กันแล้วบอกกันคู่กันแล้วก็ซึ่งก้อนแบบนี้ อ่ะ อัน
ขอบใจเด้อ
อ่ะแถมให้ กุ้งกับสามตูมแล้วทำสุกเลย
สุดใจเห็นกุ้งนบไว้เลย
จองตะกี้ดีแล้วเด้
เออ โอ้ผู้ซายังซ่าเนาะสุดใจนบก้อนแล้วแหละเออ
เอาลูก นี่แล้วลูก
ใจเด้อ
เอา
จับดีๆได้จับดีๆฮ้อนได้
มันคู่กันแล้วบ่นี่
ตักเอาไปให้ ร้านคุณเราไป
คืออายนะคะมาตักกินเองรถอายนะกินทำในรถในหม้อในรถ
บ่ตักก็ได้
ไปตักให้ก็ได้ เออแปลไปกันก็แชร์ไปนะ
กูจะเป็นอยู่ตัวตัวยะ
เวียกได้น้องๆบัดนี้ทำซุ่ม พากันเฮ็ดเวียก เก็บก้อนขี้ดินเอาไปใส่อันบนอ้ายเพิ่นขุดโตทำซุ่ม น้องๆเพิ่น นี่ลูกนี่เบิ่งแม่สิว่าฟังนี่นี่ข้างๆตัวนี้ก็ลุทิ่มใส่เราเด้อนี่นี่นี่บทข้างคนนี้เห็นบ่เป็นขุมคำทางนอกนะ
ข้างตรงนี้ตัวเต็มเลย
ทางนี้ก็ได้ทางนอกก็ทิ่มใส่โลดนี่เพราะว่าเฮาถมได้ขุมนี่นี่ เก็บอันตัวนั้นมาถมนี่นี่เด้อ
โดย
ไป
เอาอีกนะ
เออคอยไปลูกอย่าล้มได้อลูก ซื้อเบื้องนี้ก่อนบ่ เฮาก็นั้นไปพร้อมบ่มไปพร้อมนะทำซิ เด้ บ่มน้ำไปเลยพวกเขาน้องๆ แก้วมานี่ไปใส่เด้เนาะไม่เห็นแก้วมานี่เนาะ แก้วมานี่ไปลิ้นแล้วแก้วมานี่ไม่เห็นแก้วมานี่มานี่ ป้าจ้อยไปหาน้ำแก้วมานี่นะแม่ <laughs> เดี๋ยวเอามาโม่มานี่เบิ่งเด้อจะได้พ้นมาแก้วมานี่นี่ <laughs> ไปใส่แล้ว
แก้วมาบุญแก้วมา
ไปลิ้นไปลิ้นทางไหนเลย
ไปกับมุ้ง
ได้ยามเฮ็ดเวียก
ເຮົາຄືມື້ນີ້ນະ ເຫັນສາວຜູ້ໄທມາ ເຫັນສາວຜູ້ໄທຂາຍລົດ ມາຕັກສວນຂີ້ດິນຂຶ້ນລ້ອນຳມັນອ່າວພຸ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ຈັກເພິ່ນໄປໃສນີ້ບໍ່ເຫັນ. ອັນນີ້ກໍລູກຫຼານເຂົານ້ອງຕຸ່ນເດີ ນີ້ລູກຫຼານເພິ່ນ. ຊິເພິ່ນກິນອັນອາຫານແລ້ວ ແລ້ວກໍພາກັນມາ. ອັນເດ ນັ້ນກໍອາຍ ນັ້ນກໍ ຄ່ອຍໄປລູກ ຄ່ອຍໄປ ຢູ່ໃນລົມຕ່ຳກັນໄດ້ເລີຍ. ຄ່ອຍໄປ. ຍັງມາມີໝົດໄດ້ລູກຫຼານນີ້ ຍັງຫຼາຍຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ໝົດບໍ່? <laughs> ຄ່ອຍໄປລູກ ຢ່າແລ່ນລູກ ຢ່າແລ່ນ ໃນຕ່ຳກັນ. ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ. ໂອ້ ນີ້ ບໍ່ຈ້ອຍກໍບໍ່ເຮັດວຽກບໍ່? ໄປເອົາໝາກໂມ່ຄ່ອຍໆເດີ ໃນລົດເດີ. ເອົາໝາກໂມ່ ເບິ່ງພາກັນແລ່ນໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້. ມາອີກແລ້ວສອງຄົນພຸ້ນ. ເບິ່ງເດີລູກ ເຕະອັນນັ້ນນະ ເຕະອັນ ບໍ່ຈ້ອຍເອົາເວັ້ນດີໆແນ່ ສວນນະ ຂໍນ້ອງໆຫຼານເຕະຫັ້ນນະ ຕົວນ້ອຍນະ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ມາສັບໃຕ້ຊິພາໄປເບິ່ງ. ຍັງປະມານອີກສອງຫ້ອງກໍເຕັມແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ກໍເຕັມແລ້ວ ອາຍເພິ່ນຫົນເຮົາ ນີ້ ຍັງສອງຫ້ອງ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວເດ້. ນີ້ ນີ້ຜູ້ຂອງ ເຮັດເປະສາມັກຄີກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮັດຫຍັງກະໂມນ ເຮົາສາມັກຄີກັນ. ລູກເອົາອອກເດີ ອັນກາງໄມ້ນະລູກ ຖິ້ມອອກໄປລູກ ໄມ້ນະບໍ່ເອົາ ອັນນັ້ນນະລູກ ຖິ້ມອອກນອກເຮືອນນະພຸ້ນ. ຖິ້ມອອກໄປນອກພຸ້ນລູກ. ນີ້ ຄອຍເດີລູກເດີ ຢ້ານເຈັບໄດ໋. ບັກຫຳນ້ອຍກໍມາບັດນີ້ເນາະ. ຜູ້ ເດໆ ບໍ່ຈ່ອຍນຳແກ້ວມະນີມາ. <laughs> ມາ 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 ແກ້ວມະນີ. ຕົບເປັນນະເລີຍ ຜູ້ມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ຜູ້ ບໍ່ຈ່ອຍໄປອັນ ຫາມເອົາລູກ ຫາມເອົາລູກ ຫາມເອົາ ເອົານ້ອຍໆກໍໄດ້ລູກ. ເຮັດອັນໃດ ລ້າງມືແລ້ວບໍ່ກໍ ບໍ່ແກ້ວມະນີ ໂຕລ້າງມືແລ້ວໂຕລະ.
ໂຕລ້າງມືແລ້ວໂຕບໍ່ນະ? ໂອ້ ລ້າງມືແລ້ວຄ່ະ ເພິ່ນບອກສາວຜູ້ໄທ. <laughs> ນ້ອງແກ້ວມະນີທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນຫາສາວຜູ້ໄທວ່າລ້າງມືແລ້ວເພິ່ນນະ ບໍ່ຢາກຈະຈັບເພິ່ນວ່ານີ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ ແຕ່ຈະອ່ອນແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມນະ ແຊວດຽວສາວຜູ້ໄທຊິເອົາມະໂມ່ມາຜ່າໃຫ້ນ້ອງໆ ເພາະວ່າສາວຜູ້ໄທຊື້ມະໂມ່ມາເດ້. ກິນເຂົ້າໄປແລ້ວໃຫ້ທ້ອງມັນຍິກໄປກ່ອນ ແລ້ວກໍຈະຄ່ອຍກິນນະເນາະ ໄດ້ກິນມະໂມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວສາວຜູ້ໄທຫາມະໂມ່ມາສູ່ກິນອີກນີ້. ໂອ້ຍ ຢ່າເອົາຫຼາຍເດີຫຳເດີ ຄ່ອຍໆ ລູກ ເອົາສ່ຳໂຕເອົາໄປໄດ້ເດີ ເດີ. ຜູ້ນີ້ກະຫຼານເພິ່ນ ຜູ້ນີ້ກະ ຖິ້ມອອກຂ້າງນອກເດີລູກເດີ ໂຕນຮາກໄມ້ນະບໍ່ເຮົາເຮືອນລູກ. ໂອ້ ພຸ້ນ ສຸດໃຈເຮົາແຮ່ງເອົາຫຼາຍບາດນີ້. ນີ້ນາງເອກເຮົາຖືອັນໜຶ່ງຫັ້ນເດ້ ນາງເອກເຮົານີ້ ໃສ່ລະນາງເອກເຮົານະ ກິນອີ່ມແລ້ວຂີ້ຄ້ານບໍ່ ບັດນີ້ເຮັດໄດ້ ຫຼືເມີຍ? ຮະ? ເມີຍ.
ມືບາດ.
ເປັນເພິ່ນນະບັກໂນ ໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສນີ້ນະ? ໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສນີ້ນະ?
ຫາບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ.
ມັນຄືບ້ານ.
ໂດຍ.
ເຈັບ ເຫັນບໍ່? ໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສ ໄປຈັບຫຍັງນັ້ນນະ?
ບໍ່ໄດ້ຈັບຫຍັງ.
ມັນຄືບ້ານ ຄັນໂຕມີຈັບຫຍັງ? ແມ່ນ ໄປຫຼິ້ນ ໄປຫຼິ້ນ. ດຽວສາວຜູ້ໄທໄປເອົາມະໂມ່ກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຂໍອະນຸຍາດປິດກ້ອງກ່ອນຈັກໜ້ອຍ ເອົາໄປເອົາມະໂມ່ຢູ່ໃນລົດສາວຜູ້ໄທພຸ້ນ. ເອົາມະໂມ່ກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ມະໂມ່ໄປຜ່າໃຫ້ນ້ອງໆກ່ອນ ທີ່ສາວຜູ້ໄທຊື້ມານີ້. ເດວຈະໃຫ້ນ້ອງຕຸນເອົາອັນມີດມາຜ່າໄປກິນ ກິນເປັນຊິ້ນເປັນຊິ້ນໃຫ້ນ້ອງໆນະ. ມັນເສຍແຊວທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ສາວຜູ້ໄທຊິຜ່າຢູ່ບ່ອນເຮືອນແມ່ເຖົ້າເພິ່ນນີ້. ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ ສາວຜູ້ໄທກໍຊິຈົບຄລິບກໍເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າກິນໝາກແຕງໂມກັບສາວຜູ້ໄທບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຊ້ຳທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າການຜ່າໃຫ້ນ້ອງ ພານ້ອງ ສູ້ໆນ້ອງກິນນ້ອງ ເຂົານ້ອງໆກະໄປຫຼິ້ນໄປນັ້ນໝົດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນີ້ ເຫັນນ້ອງຕູດກໍໃກ້ຊິແລ້ວ ຍັງອີກຫ້ອງໜຶ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງອີກຫ້ອງນີ້ ຕອນແລງຄືຊິແລ້ວໝົດ คือสิแล้วหมดเลย ประมาณนี้ก็ประมาณ 3 โมง ประเทศนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเพิ่นก็แล้ว อ้ายประเทศนะท่านผู้ชม สนใจก็สิจบคลิปไปแล้ว บ่คลิปสำคัญก็กดไลค์กดแชร์ได้คลิป สบายดี บ๊ายบาย.